สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการคนหลงครัว เราจะพาทุกคนมาทำครัวซองครีมมะพร้าวอ่อนครับ ซึ่งสามารถท็อปปิ้งด้วยหน้าต่างๆที่ทุกคนหาได้ง่ายนะครับ ใครที่ไม่มีเตาอบก็สามารถทำตามได้ หากทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยครับ
อันดับแรกนะครับ เราจะเตรียมครัวซองสำเร็จรูปมาก่อนนะครับ โดยเราจะนำไปเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ หรือหากเพื่อนๆไม่มีเตาอบก็ไม่ต้องอบก็ได้นะครับ สามารถใช้ครัวซองสำเร็จตัวนั้นได้เลย
ครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้นะครับให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวอันไส้แรกนะครับ เราจะใส่ไส้ครีมมะพร้าวอ่อน แล้วเราจะมีตัวท็อปปิ้งนะครับ ทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็คือตัวฝอยทอง ตัวมันม่วง แล้วก็ตัววุ้นมะพร้าวอ่อนนะครับ เดี๋ยวลองทำหน้าแรกกันเลยครับทุกคน อันดับแรกนะครับ เราก็ใช้นะครับกรรไกรนะครับที่สะอาดนะครับ ล้างแล้วที่ใช้สำหรับทำขนมนะครับ ตัดนะครับ ตรงกลางเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับใส่ไส้ของเรานะครับ ใส่ไส้แรกกันนะครับทุกคนนี่นะครับ จะได้แบบเป็นไส้แน่นๆนะครับเราจะท็อปปิ้งด้วยวุ้นมะพร้าวอ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ฝอยทองตามชอบเลย ให้หน้าสวยขึ้นนะครับ เราก็อาจจะใช้ใบเตยนะครับ หรือวันนี้ครับผมไม่มีผมก็เลยใช้ใบแก้วนะครับ อ่า ซึ่งก็สวยงามเหมือนกัน อืม ทำให้ครัวซองของเรามีสีสันเพิ่มขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นหน้าที่สองครับ หน้าที่สองนี้ผมจะใส่ไส้นะครับ เป็นไส้ตัวของซอสมะพร้าวอ่อนอย่างเดียวนะครับ อ่า เราก็ใส่ไส้เข้าไปแน่นๆเลยนะครับ ซอสนี้นะครับ เป็นซอสโฮมเมดนะครับ เราใส่เนื้อมะพร้าวนะครับ แล้วก็เป็นซอสสูตรพิเศษของเรา นี้ผมจะท็อปปิ้งนะครับ ตัวนี้ด้วยมันม่วงนะครับ เพราะว่ามันจะเข้ากัน มันม่วงหอมๆ อันนี้เป็นมันม่วงญี่ปุ่นนะครับ สีจะตัดกัน ก็เช่นเดิมครับ ถ้ามีใบเตยก็ใช้ใบเตยนะครับ แต่วันนี้ผมอาจจะใช้ ใบแก้วนะครับ เพื่อตัดสีสันนะครับ ครับ หน้าที่สองก็ได้แล้วนะครับ เป็น ไส้ซอสมะพร้าวอ่อน ท็อปปิ้งด้วยมันม่วงนะครับ ทีนี้เรามาทำหน้าที่สามนะครับ เราจะใส่ ครีมมะพร้าวอ่อน นะครับ จะเป็นไส้ครีมมะพร้าวอ่อนนะครับ เราจะใส่ มันม่วง นะครับเข้าไป ตัวท็อป แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วย ตัวฝอยทองครับ ฝอยทองนี้ต้อง เอ่อเน้นเป็นฝอยทองที่แห้งๆนะครับ ฝอยทองที่สามารถยีแห้งๆได้ ถ้ามันเป็นฝอยทองที่ชื้น มันจะ ทำให้มีน้ำนะครับไหลออกมาแล้วก็จะทำให้ดูไม่น่ารับประทาน นะครับ แล้วเราก็เหมือนเดิมครับใส่ใบแก้วนะครับ เพื่อทำให้ดูมีสีสันนะครับ เดี๋ยวเราทำ หน้าที่สี่ให้อีกหน้าหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะใส่เป็น ไส้ มะพร้าวอ่อนนะครับ ไส้ซอสมะพร้าวอ่อน แต่ว่าเราจะท็อปปิ้งด้วยตัว วุ้นมะพร้าวอ่อนนะครับ อันนี้ก็ เป็นที่ชื่นชอบนะครับ ของ ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ เพราะเป็นมะพร้าวอ่อน ก็ท็อปปิ้งด้วยวุ้นมะพร้าวอ่อนนะครับ ถ้าใครมีท็อปปิ้งเพิ่มนะครับ อย่างวันนี้นะครับ ผมมีท็อปปิ้งนะครับ ไข่มุกนะครับ เป็นทองหยอดไข่มุก ก็อาจจะท็อปปิ้งเข้ามานะครับ เพื่อให้ดูมีสีสันตัดกันนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ก็ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะต้อง ตกแต่งด้วยสีเขียว อ่า ผมก็ใช้ใบแก้วเหมือนเดิมนะครับ ครับ